อันนี้เดี๋ยวมาคุยเพิ่มเติมเกี่ยวกับแบตลิเธียมที่เรามาใช้ในมอไซค์กันนะครับ อันนี้ผมซื้อมาใช้สั่ง Shopee Lazada แหละ ใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแบตพังละก็เลยแกะมาดูว่าเป็นไง ก็พอมีความรู้ก็เลยมาอธิบายเพื่อนๆฟังนะว่าว่า ว่าแบตมันเป็นยังไงทำไมเขาต้องเลือกใช้วิธีการนี้ มาชมกัน อันนี้ แบตก็จะเป็นแบตลิเธียมสี่ก้อนนะครับ ต่ออนุกรมกัน เจ้านี้ถือว่า ความคิดดีก็คือต่อมาเป็นปลั๊กแบบนี้ มันมันจะง่ายในการแบบ ถอดเข้าถอดออกของรถเรานะครับ แล้วก็ต่อต่อปลั๊กไว้ ว่ามันก็มีข้อผิดพลาดได้บ้าง ก็คืออันนี้มันเสีย ซึ่งเราใช้งานแล้วก็ เคลมก็คงยากอ่ะ ผมเลยแกะดูเลย มีน้ำออกแล้ว ปรากฏว่าตอนแรกผมเข้าใจว่าเขาจะต่อกับ บี เอ็ม เอส บี เอ็ม เอส คือวงจรช่วยชาร์จ คือ คือลิเธียมเนี่ยมันจะมีที่นิยมมีสองต่อได้สองแบบนะครับ ต่อผ่าน บี เอ็ม เอส แล้วก็ต่อผ่าน balancer หรือบาง บางคนก็ต่อสองอย่างเลย แต่หน้าที่ของมันเนี่ย ก็คือเดี๋ยวผมให้ดูเป็นตัวแบตดีกว่าง่ายๆ ดูที่แบต แบตเนี่ยมันอนุกรมครับ สี่ก้อนก็เป็น สิบสอง โวลต์ ก้อนหนึ่ง สามจุดเจ็ด โดยประมาณ อนุกรมตูด อ่า อันนี้ บวกลบชนบวก ลบชนบวก ลบชนบวกมันก็แพ็คเป็นสี่ก้อนแบบนี้ อ่า ถ้าเราต่อ สังวิธีสังเกตนะว่าว่าวงจรที่เขาให้มาเป็น บี เอ็ม เอส หรือ balance ก็คือดูที่ขั้วลบ ถ้าเป็น บี เอ็ม เอส เนี่ย ขั้วลบต้องใช้ไฟออกจากบอร์ด บี เอ็ม เอส มีหน้าที่ หน้าที่เป็นวัด วัดแบตแต่ละลูกครับว่าโวลต์ โวลต์ต่ำกว่าที่กำหนดหรือเปล่า ถ้าโวลต์ต่ำกว่าที่กำหนด บี เอ็ม เอส จะตัดไฟ ตัดไฟไม่จ่ายออกมา นี่กรณี บี เอ็ม เอส นะครับ บี เอ็ม เอส ก็คือ ตัวลบเนี่ยต้องต่อบอร์ด แต่ถ้าเป็น balance balance ก็จะไม่สนใจอะไรครับ balance หน้าที่ของเขาคือ ถ้าแบต เซลล์ไหน ไฟต่ำกว่า เขาจะดึงเซลล์อื่นไปเติมแบตนี้ มันมีข้อดีข้อดีข้อเสียสองแบบ ถ้า บี เอ็ม เอส ต้นทุนสูง ต้องใช้บอร์ดใหญ่รับแอมป์ คือถ้าเราต้องการแอมป์วิ่งเพื่อสตาร์ทสักสิบแอมป์สิบห้าแอมป์เนี่ย บี เอ็ม เอส จะใหญ่ ต้นทุนก็จะสูง ก็อาจจะทำราคาไม่ได้แพ็คแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้น แต่ถ้าเป็น balancer เนี่ยมันเล็กได้นะครับ มันแค่นี้เองนี่คือตัว balancer อ่า นี่คือข้อดี ต้นทุนก็จะถูกกว่า แล้วก็แพ็คแบตได้เล็กกว่า ข้อดีของ บี เอ็ม เอส ก็คือ เป็นการตัด มีการตัดไฟ ก่อนแบตจะเสีย คือถ้า ถ้า ถ้ามีแบตเซลล์ไหน ไฟต่ำกว่าที่กำหนด บี เอ็ม เอส จะตัดไฟการใช้งานเลย มันก็จะรักษาให้แบตอยู่อย่างนั้นตลอด และถ้าสมมุติว่า กรณีมีไฟ มีบางเซลล์เนี่ยเสียเลยแบตบางเซลล์เสียเลยซึ่งมันเสียกันได้นะครับ เสียเลย บี เอ็ม เอส ก็จะตัดการทำงานทั้งหมด แบตที่เหลือก็ยังจะไม่เสีย มันจะใช้งานได้ เราก็สามารถซ่อมได้ในบางเซลล์นะครับแต่ถ้าเป็นระบบ balance เนี่ยอันนี้คือเขาเลือกใช้ balance ข้อดีที่บอกสะดวกเล็กต้นทุนต่ำ ไฟ เท่ากันตลอดเท่ากันทุกเซลล์ ชาร์จง่าย ได้แอมป์สูงเพราะมันต่อตรงจากแบตแต่ข้อเสียก็คือ balance อย่างที่หน้าที่ที่ผมบอก balance balancer เนี่ย มีหน้าที่ ถ้าแบตไหนถ้าเซลล์ไหนไฟอ่อน ก็จะดึงเซลล์อื่นมาเติม ให้พอๆกันถึงจะหยุดเติมมันหน้าที่มีแค่นั้นเลยมันไม่สนใจแรงสิ้น สมมุติถ้ามีหนึ่งเซลล์เสีย หนึ่งเซลล์เสียมันก็จะไม่มีไฟใช่ไหมครับ มันก็จะดึงไฟ แบตอื่นมาเติมไอเซลล์ที่เสียมันไม่รู้หรอกว่าเซลล์เสีย มันก็จะดึงมาจน จนแบตเสียทุกก้อนเพราะว่าเจ้าลิเธียมเนี่ยธรรมชาติมันคือ ถ้าโวลต์ต่ำกว่า ต่ำกว่าที่กำหนดอะที่ที่มันรับได้อะมันเสียเลยเพราะ ต้องอย่าให้โวลต์ต่ำกว่าหรือโวลต์สูงเกินก็เสียเลย ถ้าเป็น ถ้าเป็น balance แบบนี้ถ้าเกิดเจอโชคไม่ดีเสียหนึ่งเซลล์มันดึงมาถม ดึงมาถมชาร์จเท่าไหร่ก็ดึงมาถม ทำให้แบตทุกก้อนเนี่ย ไฟจะ drop drop กว่าที่ลิเธียมมันรับได้ครับพอไฟมัน drop ก็เสียเลยเหมือนลูกนี้ ชาร์จไงก็ไม่เข้าเสียเลยเป็นน้ำเลยแกะมาคือเป็นน้ำเหนียวเลย ผมก็สงสัยเอ๊ะมี บี เอ็ม เอส ทำไม ตอนแรกนึกว่า บี เอ็ม เอส ตัด ก็จะเปิดมา reset อะไรมันใหม่ ปรากฏว่า บี เอ็ม เอส ไม่ได้ตัดครับเพราะเขาอันนี้ไม่ใส่ บี เอ็ม เอส เขาใช้ balancer ก็ต่อง่ายเลยต่อ ต่อทุกขั้วแล้วก็ต่อขั้วลบมันก็จะดึงไฟหากัน ก็อันนี้เสียแล้ว เสียแล้วก็ตามนั้น ก็คงเดี๋ยวหาแบตใหม่มาใส่รถก็ขี่ไม่ได้เออโอ้เซ็งเลยใช้อาทิตย์เดียวเอง เป็นน้ำออกเลยเนี่ย แกะมาดูเป็นไว้เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆว่า ว่าเขาใช้อะไรแต่ส่วนใหญ่ ที่เห็นขายกันผมไม่เคยแกะนะว่าเจ้าไหนเขาใส่ไงแต่เอาว่าเจ้าที่ผมซื้อมาเนี่ยอันนี้ก้อนที่สองนะ ก้อนแรกยังใช้อยู่ยังดีอยู่ยังไม่พัง นี่ก้อนที่สองซื้อมาอาทิตย์เดียวพังเลยแจ็คพอตเลย ก็ตามนั้นเราก็ทำอะไรไม่ได้ครับ มันเสื่อมไปแล้ว แบตก็ดูสภาพแบต สงสัยต้องประกอบเองนะ จริงผมบอกประกอบเองก็เป็นครับแต่มันดีๆพอเราเราคำนวณแล้วมัน ซื้อสำเร็จมันถูกกว่าเออมันมันแพงกว่าประกอบเองนิดหน่อยอะ ร้อยสองร้อยอะไรเงี้ยก็เลย ซื้อดีกว่าขี้เกียจ แต่อย่างนี้ว่าเราไม่ต้องไปหาสายไฟหาอะไรพวกนี้ถ้าประกอบเองมันต้องซื้อ ซึ่งเราทำชิ้นเดียวมันก็ ต้องซื้ออุปกรณ์เยอะ สงสัยกลับไปแบบธรรมดาแล้ว นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ก็เป็นความรู้หลักๆมี balance กับมี บี เอ็ม เอส โอเคจบกัน ก็ประมาณนี้ฝากไว้เป็นข้อมูลกันเผื่อใครจะประกอบใช้เองเนี่ยประมาณนี้นะครับหลักการ สวัสดีครับ อันนี้ดูครับ ผมจะไปซื้อแบต คือแบตลิเธียมมันเสื่อมก็เลยไปซื้อแบตใหม่มาใส่ ถอดแบต ไม่มีแบตสตาร์ทได้เฉยแต่ว่าใช้เข็นกระตุกเอา เฉยเลยได้เฉยเลยเข็นกระตุกจบเลยอย่างงี้ ออกทริปนี้ไม่ต้องกลัวอะไรแบตสุกไปเสื่อมช่างมันเลยอะสตาร์ทขี่ได้ได้เลยอย่างน้อยก็ไปร้านได้